สวัสดีวัยรุ่น FC Online ทุกคนเนี่ยอยู่ผมจอนนะครับ ก็หลังจากที่เปิดกิจกรรมล่าสุดนะครับ ที่เป็นกิจกรรมต้อนรับตอเรส The Moment นะ ผมก็ได้นักเตะนะครับของเชลซีนะมา 2 คนนะครับ ก็คือ Crespo กับแอชลีย์โคอันนี้ก็เก็บเวลเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหค่าพลังนี่แบบว่าสวยมากนะครับผมได้มา 2 ตัวตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขายนะ เพราะว่ากะจะลองเล่นก่อนนะครับ แล้วก็มีเตโกซินวาอยู่แล้วด้วยนะครับมีคริสเตนเซนอยู่แล้วก็เลยเอาไปมาก็ทำฟูลทีมเชลซีเลยแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยมีบัลลัก LN บวก7ด้วยนะ แต่ว่าผมเอาไปตีบวกแล้วนะครับ มันแตก ก็เลยไม่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นบัลลักบอลโลกแทนนะครับ กับเปิดตีบอลโลกแทนนะครับผมก็ค่อนข้างเสียดายนะ จริงๆผมว่าถ้าบัลลัก LN ยังอยู่เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูค่าพลังตัวที่เปิดได้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Crespo นะจุดเด่นของเขาจะเป็น speed ต้นนะครับจบสกอร์นะครับเน้นจบในกรอบนะพลังการยิงก็เยอะอยู่แต่ว่าจังหวะนอกกรอบเนี่ยไม่ค่อยที่จะเข้าท่าสักเท่าไหร่นักนะฮะโดยเฉพาะการปั่นโค้งนะครับหรือว่าการซัดเต็มข้อก็รู้สึกว่าแปลกๆนะไม่ค่อยแบบว่าคมเข้ามุมสักเท่าไหร่นะครับเน้นแบบว่าจบในกรอบนะจังหวะวอลเล่จังหวะโมงดีนะครับผมหาช่องดีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาแต่ก็นั่นแหละครับผมมันเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างที่จะไม่เข้ามือผมนะแบบออกแนวแบบเล่นยากนิดนึงสำหรับผมนะส่วนแอชลีย์โคนี่บอกตรงว่าโคตรเก่งนะครับเป็นแบ็กซ้ายที่ผมว่าเก่งกว่าคูโคเรย่าหลายเท่าเลยนะครับด้วย speed ต้นที่จี๊ดจ๊าดมากนะ speed ปลายดีแล้วก็จังหวะเปิดบอลนะครับเปิดดีมากนะครับเนี่ยค่าเปิดบอล135เลยนะแล้วก็มีความโค้งด้วยนะครับผมเป็นตัวที่ไปกับบอลดีมากๆเหมือนกันเหมือนปีกเลยอารมณ์แบบเป็นปีกที่เล่นเกมรับได้ผมว่าเกมรับดีกว่าคาร์ลอสนะแต่ว่าเกมรุกนี่ต้องให้นะคาร์ลอสนะน่าจะดีกว่านะครับเลข2คนที่ภูมิใจนำเสนอนั่นคือกุลลิต RTN แล้วก็อาซาโฮมโกนนะครับอันนี้น่าจะเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่ากุลลิตเนี่ยยังไม่เคยรีวิวผมขอพูดความรู้สึกหน่อยแล้วกันนะครับกุลลิต RTN นะครับเป็นกุลลิตที่โอ้โหเล่นเกมรุกโคตรมันเลี้ยงบอลดีมากนะครับจังหวะจบคมยิงนอกกรอบได้ปั่นโค้งดีจบได้ทั้ง2เท้าแบบเนียนๆแล้วก็ลูกกลางอากาศค่อนข้างทีเด็ดมากๆนะครับอีกอย่างเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบปรับเปลี่ยนแผนในเกมบ่อยๆแล้วประมาณนี้สามารถโยกมาเล่น CM ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากเติมกองกลางให้เยอะกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอาซานะครับเล่นขวาได้เล่นซ้ายดีเปิดบอลดีแล้วก็ยิงนอกกรอบค่อนข้างคมเลยเดียวโดยเฉพาะลูกปั่นนะนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดของเขาเลยนะครับความพลิ้วความคล่องไม่มีปัญหาแล้วครับเป็นปีที่เหมาะกับการเล่นริมเส้นมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ทั้ง2ตัวนี้ก็แนะนำนะสำหรับฟูลเชลซีนะผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับสำหรับกองกลางก็ซื้อมาใช้ชั่วคราวนะมาเล่นแบบแก้เบื่อนะครับก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะบัลลักถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่มียิงไกลหรือว่า swerve อะไรแต่ก็รู้สึกว่าเป็นบัลลักที่เก่ง เลยทีเดียวนะครับผมไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะตัวนี้ส่วนเปอร์ตีก็ไม่ได้รู้สึกว่าเล่นแย่อะไรนะฮะไม่ได้ดูช้ามากอะไรนะถึงแม้ความเร็วเขาจะแบบไม่ได้เหยียบ120อะไรประมาณนี้115นี่ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับเตโกซินวานะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นกองหลังที่มาตรฐานดีมากๆนะครับเป็นกองหลังที่ออกบอลได้แม่นยำนะครับแล้วก็มีความนิ่งนะมันจะเป็นตัวที่นิ่งมากนะจังหวะกองหลังครองบอลบางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่นิ่งเนี่ยมันจะจ่ายบอลพลาดบ่อยนะแต่ว่าเตโกซินวาค่อนข้างเป็นตัวที่นิ่งมากแล้วเข้าบอลแม่นจัดเลยนะครับความเร็วก็ถือว่าดีนะไม่ได้ดูช้าอืดอาดจนเกินไปนะครับเกมรับเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะแต่ว่าก็ยังเป็นรองคิดเตนเซนนะครับ <laughs> เพราะว่าคิดเตนเซนนะมันเป็นกองหลังที่เป็นสายความเร็วนะครับผมเลยชอบมากๆนะสำหรับ ฟูลบาซ่าฟูลเชลซีนะตอนที่คิดเตนเซนย้ายมาบาซ่านี่ผมโคตรดีใจเลยเพราะว่าจะได้ใช้คิดเตนเซนแล้วนะครับเพราะคิดเตนเซนมันเก่งนะครับผมฟูตัวปีไลท์นี่ก็เอามาลด FP นะแล้วก็ด้วยส่วนสูง199เนี่ยมันก็น่าจะช่วยอะไรได้ไม่มากก็น้อยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะไปดูกันว่าเชลซีทีมนี้เนี่ยมันจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผม
กุลิต
ดูไฮไลท์อยู่ สุดยอด
ลูกนี้ได้ยิง
ปั่นดิ โอเคสวย
ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับว่าเสียบอลให้คู่ต่อสู้คริสเตนเซนทดเวลาเหลือแค่2 นาที
ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ
เอดานาซา ได้โอกาส
โอ้โห
โอ้ไม่เยี่ยมเลยครับประตูที่เสียเลย
มาวะ เออนันเคสโป ชาโลบา เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ทำท่าจะเปิดบอล เป็นการเล่นที่ดีมาก
แต่ชาโลบา เคยเล่น SPL เคยเล่น SPL
ที่ยอดเยี่ยม เอนโด
โอ้ยภาพที่เห็นมันคนละอย่างเลยวะ เฮ้ย ปาโมดโอ้โหปาโมด เกือบโดนปาโมดยิง ดูความเร็วแอลลี่โคครับ วิ่งโชว์เลยครับวิ่งโชว์เลยครับเร็วมาก วิ่งโชว์เลยครับ นี่ครับ <laughs> วิ่งโชว์เลย
คือโอกาส พวกเขาได้ครองบอลก่อน
เร็วจัด แอลลี่โคเติม
ยัดเข้าไปได้เลย โยนบอลมา
เปิดโอ้โหดูดิ
ประตูแรกอย่างสวย
เปิดสวยมากนะ ข้างบนมีคนวิ่งมา
เปโดร
มีคนวิ่ง
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้โหเคสโป
ยิงลูกนี้ เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
เฮ้ย
เป็นลูกยิงที่
โดนว่ะ
เขา
กรรมการเหรอ
เปโดร ทำท่าจะเปิดบอล
โอ้โห
บอลยอดเยี่ยมนั่นเป็นที่แห่งชัยชนะ
เออนันเครสโป อ่ะ นี่ไงความชิบหายมาแล้ว
เอสเดโนโยนบอลมา ลูกนี้โอ้
เรียบร้อย
ในที่สุดพวกเขาก็ตีเสมอได้
โอ้ ยหนอ เอาหมุนฟรีเลยกู <laughs> เฮ้ยได้ หลอก
ลูกนี้ได้ยิง
หัก โอเค
นี่คือลูกแฮตทริกซึ่งเขาจะไม่มีวันลืม
แฮตทริกว่ะ
เป็นจังหวะที่เข้า
โอ้โหเบามากครับเปิดตี
ของผู้รักษาประตู
เฮ้ย
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
โอ้ ย ดีครับยืนตำแหน่งดี เกือบโดนเหมือนกัน first touch สวย ไปแล้วเคสโปชน
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
คลึง สวย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห นึกว่าจะไม่ทันละ จิ้ม
ซาดิโอมาเน่ฝ่ากองหลังเข้าไปแล้วครับ
เยี่ยม
กุลิต เป็นการเล่นที่ดีมาก ตอกส้นอย่างเหนือชั้น
ล้ำปะ ไม่ล้ำ
โอกาสได้บอลในกรอบโอ้โหพัด
เปิดเลย โอ้โห
ความออกไปได้
ท่าอะไรของเขาวะน่ะ เข้าเฉยเลยครับอาซา โอ้ โอเค โอ้ย
พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง
เดี๋ยวไปก่อนนะครับ โอ้โหแล้วได้สวน
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
แบบนี้เลยเหรอกุลลิตยังไง
มันต้องแบบนี้สิ
ฮึบ
ยิงได้เฉียบขาดผู้ประตูปัดทิ้งออกไปได้
เกือบปัดได้
เวอร์นิเย่พาบอลลูกนี้ได้ยิง
โอ้โหสวยว่ะ
วางประตูได้ คือการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง ยิงหายไปเลยครับ
ยิงไปไหนวะเนี่ย
ได้โอกาส
สวยครับแอลลี่โค
ระวังเขาตักได้ดี ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ ได้ครอสแล้ว
โอ้โหได้ว่ะ
ประตูเกี่ยวเสาเข้า
เปิดดีมาก เอามาวัดความเร็วหน่อย
จะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
สวยแอลลี่โค
กุลิต
ล้ำเปล่าวะ
โอกาสได้บอลในกรอบโอ้ออกตัวเร็วเกินไป
ล้ำหน้า จิ้มเฮ้ยมีตัวตนหรือเปล่า
ตอบต้นอย่างเหนือชั้น ใน บอลอย่างชาญฉลาด
เฮ้ยสวย
โคช
แบบสะกิด
กุลิต
มันอาจจะเป็นสัตว์หรือเปล่า อาจจะมีหนูวิ่งผ่านหลัง
ลูกนี้พวกเขาได้ประตูแล้วมันทำให้พวกเขา
สวย ตอนนี้รอไอคอน TM ลาสันอะมาหรือยังอะ เกาหลีมันมาแล้วไง
ได้ครอสแล้ว
เสาสอง โอเค
แรกจบอย่างสวยงาม
เฮ้ยจ่ายดีนะจ่ายแบบเลียดอะ
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
เฮ้ยบัลลัก สวย
เอดานาซา กุลิต
โอ้โหปานองเก้นตัวอย่างใหญ่เลยอะ
เมอร์นิเย่
ไป ตัวนี้ตัวโหด
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
แอสลีย์โค
โอ้โห
โอ้ย
หาประตูไม่ได้
ถ้าไม่ออกมาปัดนี่เมื่อกี้ เสาสองเรียบร้อยนะ
ก็ข้ามผ่าน
นิดเดียว
มาร์กอส โยเรนเต้ เป็นการเล่นที่ดีมาก
จิ้มโอ้โหดีนะ
เข้าบอลแม่นเพื่อทำลายจังหวะ
ดีนะแม่น ไม่งั้นนิดโดนเหมือนกันนะ ได้อยู่ โอ้โห
ลูกนี้เซฟได้ มาร์กอส โยเรนเต้
บัลลักดูบัลลักดูบัลลักดิ
บอลที่
<laughs> เอาลงจนได้อะ
อย่างไร
เฮ้ย
เมอร์นิเย่
โอ้โห
ลงได้เยี่ยมเลยนะเป็นประตูที่ตีเสมอเลย
สวยเกินว่ะ จอนมือทองเป็นแค่ อดีตไปแล้วครับตอนนี้
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
เฮ้ย แล้วโอ้โห
เขานำแล้ว
หักตรงนี้ ยังได้ครับเคสโป
อองกิสตา โอ้โหยิงลูกนี้เปโดรทำประตูอย่างเฉียบขาด
เฮ้ย มีตัวตนหรือเปล่า
เปโดรได้ครอสแล้ว
โอ้โหไม่ถึงว่ะเฮ้ย
รอดแล้ว
โอ้โหเกือบได้
ราฟินยา
เออสวย
ก็เสมอกัน
จ่ายบอลมั่ว
ได้โอกาส อาซาเปิดบอลคงถูกประตูปัดออก
เฮ้ย เข้าได้ไงวะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู
โอกาสมาถึงแล้วนี่คือประตูตีเสมอ
โดน
ไม่เชิง
แต่การเล่นนี่ผมไม่รู้นะว่ามัน
เปโดร
เก่งหรือเปล่า
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ ผ่านกองหลังไปแล้ว เสียบอลในกรอบลูกนี้ได้
เฮ้ย เอาได้เฉย
เขายิงยัดไปที่มุมล่าง
มาไงครับเนี่ย
เอดานาซา
ไม่ล้ำครับ
โอ้เขาผ่านไปแล้วยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เบียดเบียดโอ้โหเอโต้ ไอคอน the moment โดนเบียดเป็นแบบ เป็นขี้เลย หลอก
ได้โอกาสแล้ว
โอเค
ทำประตูได้
สวยงาม โอเค
ฟิลิป
เคสโปรแม่งไม่เก่งเลยเอาตรง หรือผมแม่งใช้ไม่เป็นกันไปแล้ว
ยัดเข้าไปได้เลย
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เอ้า
เขาเปิดบอลไปตรงกรอบ
เห็นปะ โอ้โห โอ้โห
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากบอลตรงประตู
โอ้ โอเค
เปโดร
โอ้
เขาดอกบอลขึ้นแต่สูงไม่พอ
โอ้ย โอ้
มีบอลให้กับเพื่อน
มีไหมใครสักคน
ทำท่าจะเปิดบอลพยายามเชื่อมบอลไปจนถึงอาซา
อูคูเรย่า
ได้ครอสแล้ว คูคูเรย่า
โอ้โหสวยงาม
ลงเยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เปิดสวยมากครับ
อยู่ที่ว่าตัวนักเตะจะแปลเปลี่ยนความเชื่อนั้น
กดเกมลุกให้เล่นในกรอบด้วย
การเลี้ยงผ่านลูกนี้ได้เสมอกันอยู่เป็นสกอร์
มันก็แล้วแต่คน โดนแล้ว
ลูกนี้ได้เปโดร
สวย
พวกเขาได้ประตูแล้ว
<laughs> โยกซ้ายโยกขวาด้วยนะ
ทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย
เบียดไปหนึ่ง
คริสเตนเซน
สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
อ้าว โยกหลอกเลยตรงนี้
อาซาวิ่งทำทางไปยังพื้นที่อันตราย
ตอกแตกหลบมาจ่ายเข้าใน
กูลิต
หลอกพลิกยิง
พวกเขาทำประตูได้เป็นประตูขึ้นนำ
โอเค โอ้โหนึกว่าไม่เข้านะ
ทำท่าจะเปิดบอล โอกาสมาถึงแล้ว เข้า
โอ้โห
ประตูแรกที่กำหนดชะตากรรมของเกมในวันนี้
โอ้ย บางคนก็อาจจะใช้แบบเดียวก็คือวิ่งสองที
ได้ครอสแล้ว
อุ้ยสวยว่ะ
ลงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ฝาก
ตอกส้นอย่างเหนือชั้น เป็นการเล่นที่ดีมากพวกเขากำลังทับสนามบุกใน
และบอลหลัก
ได้โอกาสพวกเขานำแล้ว
สวยงาม เป็นยังไงกันบ้างสำหรับฟูลเชลซีที่ผมทำไว้เล่นแก้เบื่อ ส่วนตัวผมแล้วนั้นก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบ H.Crespo มากนัก แต่ถ้าเกิดให้พูดรวมๆนั้น ถือว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกใช้ได้เลย เชลซีมีตัวเล่นที่น่าเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ จัดทีมค่อนข้างง่าย กองหน้าก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นสายถึก สายแข็ง แนว target man เช่นด็อกบา ลูกากู หรือว่าจะเป็นสายวิ่งมุดทะลุช่อง สาย speed ความเร็วความคล่องตัวอย่างแวร์เนอร์ ซามูเอล เอโต้ เชฟเชนโก ตอเรส หรือว่าจะเป็นโอบาเมยังก็มีให้ใช้งานอย่างหลากหลายเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวผมนั้นจะชอบกองหน้าแนวหลังๆมากกว่านะ เพราะว่ามันเล่นเองชนเองกินเองง่ายนะครับ จังหวะไปกับบอลดีอะไรประมาณนี้มันทำให้เล่นง่ายมากๆในเกมนี้สำหรับปีกซ้ายขวานะผมชื่นชอบเอเดนอาซาเป็นพิเศษนะครับ รวมไปถึงโจโคนี่ก็ชื่นชอบเหมือนกัน แล้วก็เปโดนะที่มีความถนัด2เท้าทั้ง 3 คนเลยนะครับ เล่นง่ายมากๆสำหรับมิดฟิลด์ก็โคตร meta โคตรน่าเล่นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสายพลังงานนะที่รับได้รุกดีนะครับ อย่างที่ผมชอบก็จะเป็นบัลลักกุลลิตนะครับ เอนโซเฟอร์นันเดส ถ้ากลางรุกก็จะเป็นเควินเดอบรอยหรือว่าแลมพาร์ดปีใหม่ๆก็ถนัด2เท้าแล้วด้วยนะครับ ทางด้านของแนวรับนะแบ็กซ้ายนะในคลิปนี้ผมใช้เป็นแอชลีย์โคเป็นหลักเลยนะ ทางซ้ายดิโอ้โหต้องให้เขาเลย เป็นแบ็กที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วที่ผมเคยจับมาแล้วนะครับ คือผมติดใจตั้งแต่ปีเชลซีที่เคยเปิดได้แล้วนะปีนั้นก็เก่งแล้วนะครับ มาปีนี้โอ้โหสุดมาก แนวรุกโคตรเด่น แนวรับก็โคตรดีเหมือนกันนะครับ ดีกว่าคูคูเรย่าแน่นอนครับทางซ้าย ส่วนทางขวาผมแนะนำเป็นรีดเจมนะ ผมว่าตัวนั้นน่าจะเก่งมากๆ แถมมันค่อนข้างที่จะครบเครื่อง เติมขึ้นไปยิงได้ด้วยนะครับสำหรับรีดเจมตีหนักเหมือนกัน ส่วนในทางด้านของเซนเตอร์แบ็กนั้นก็มีให้เลือกเล่นหลากหลายครับ แล้วก็มีแต่ตัวพรีเมียมนะตัวความเร็วนะครับคิดเตนเซนนะรือดิเกอร์ โตโมริไอสองตัวหลังนี่ผมยังไม่เคยเล่นบวก8นะแต่เห็นเขาใช้กันเยอะนะ มันก็น่าจะเก่งแหละนะครับผม แล้วก็เตโกเซนวาก็ถือว่าเก่งนะ มาตรฐานดีอยู่นะครับ ปีนี้ไม่ได้ช้าจนเกินไปด้วยนะ จังหวะออกบอลจังหวะเข้าบอลค่อนข้างนิ่งค่อนข้างแม่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะ โดยรวมสนุกครับสำหรับเชลซี ก็ถ้าเกิดว่ากิจหน้าเนี่ยผมยังเปิดได้แบบเชลซีอีกนะ ก็น่าจะมาลุยเต็มสูบนะแต่ถ้าเชลซีมาผมขอเชฟเชนโก้ได้ไหม <laughs> อยากได้เชฟเชนโก้นะ H.Crespo แม่งไม่ไหวว่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี บาย